ดูต้นดอกไม้นี้สิคะเพื่อนๆ มันแปลกดีค่ะ ต้นมันก็ใหญ่ ลำต้นก็ใหญ่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่แปลกมาก ยายเพ็ญก็ไม่เคยเห็นค่ะ งามมากเลยค่ะ กลีบดอกมันจะคล้ายๆดอกลำดวนค่ะเพื่อนๆ แต่สีมันอีกแบบหนึ่ง แล้วมันมีข้างในแลบออกมาด้วยค่ะ เป็นสีแสด สีแดงเลือดหมูแล้วก็สีแสดที่มันออกมาข้างนอกนี้ แปลกนะคะเพื่อนๆ สวยด้วยค่ะ พักนี้ยายเพ็ญมักจะเห็นต้นไม้แปลกๆ ดอกไม้ใหม่ๆมาเรื่อยเลยค่ะเพื่อนๆ ถ่ายเอาไว้ชมค่ะ งามมากเลยค่ะ เห็นแล้วอดถ่ายไม่ได้ เพราะว่าไม่เคยเห็นค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ประดับ สีสดสวยมากเลยค่ะ น่าปลูกจริงๆ มันน่าจะกินได้เนาะ <laughs> คนไทยอะไรก็จะกิน แต่นี่ดอกไม้ประดับสวยค่ะ สวยมากๆค่ะ